สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ครับเราก็มี ToyotaPrado ครับ ตัวใหม่นะครับ มาติดตั้งทั้งระบบจอแล้วก็เจ้า Bass Box ดี เอส พี ตัวล่าสุดครับที่เสียงดีจริงๆครับ เดี๋ยวลองเข้าไปฟังดูครับ นี่ครับทุกท่าน หน้าจอ ดี เอส พี ของ Bass Box Mercury ตัวล่าสุดก็อยู่ตรงนี้ครับ เอาไว้ใช้ control ได้ด้วย แล้วก็ฟังบลูทูธได้นะครับ เริ่ม Memory ได้ แล้วก็นี่ครับ เราใส่จอ Android สิบ นิ้วตัวล่าสุด ที่เป็น Octa Core นะครับ ตัวนี้ งานก็สวยเรียบร้อยครับ เข้าที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็ทุกท่านจะเห็นว่า ชุดนี้คือชุดโปรโมชั่นของเราครับ เป็นชุด Mercury ที่ ทุกอย่างเข้าช่องเดิมทั้งหมดนะครับ Bass Box ก็เก็บใต้เบาะนี่ ครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นะครับเพราะในนี้มืดนิดนึง แต่เรามาฟังเพลงดีกว่าครับ ต้องบอกว่าฟังดีจริงๆครับทุกท่าน นี่ครับ นี่ขนาดใช้ track เพลงที่จาก เอ็ม พี สาม นะครับ บรรยากาศเต็มๆ
朋友越来越多，
นักร้องครับ ตูมบึ้มเลยครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
หนามากตรงนี้นะครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ลองสักเพลงนะครับทุกท่าน
当然。
นี่คือเสียงเบสจาก Bass Box นะครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าสนั่นสะเทือนครับ และที่สำคัญชุดเครื่องเสียงชุดนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ อยู่เพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คู่หน้าคู่หลัง Bass Box พร้อมระบบ ดี เอส พี ซึ่งฟังบลูทูธได้ในตัวครับ แบบนี้นะครับ แต่ไม่รวมจอนะครับ จอตัวนี้แล้วแต่รถต่างหากนะครับทุกท่าน โอเค ใครที่สนใจนะครับ เครื่องเสียงโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียงได้ขนาดนี้เนี่ย ก็สอบถามมาได้ครับที่ MirageAudio นะครับ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ